สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง
อิงอิง channel อิงอิงเดอะแก๊ง channel นะคะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Brookhaven จะมาเล่นละครสั้นเรื่องซอมบี้
ซอมบี้แฮชแท็กค่ะวู้ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคเราตัดเลย
แป๊บนึงเฮ้ยน้อง
เราอัดคลิปแล้ว ว่าไง
เนี่ยตอนนี้มันมีข่าวว่ามันมีซอมบี้อยู่อ่ะ
เฮ้ยทำไงดีอะพี่ดูสิ ข้างนอกมีซอมบี้เต็มเลยทุกคนค่ะคำเตือนนะคะ ซอมบี้อาจจะไม่มีนะคะ แล้วก็สมมุติให้คนอื่นเป็นซอมบี้แทน
อันนี้นะคะเราจะเล่นเป็นคลิปแทนนะคะทุกคนต้องขอ
ใช่ เพราะว่าเราไม่มีตัวช่วยเลย
บางที พี่จะอุทานคำหยาบนิดหน่อยนะคะต้องขอโทษด้วย
ค่ะแต่เฮ้ยพี่เราทำไงดีอะเราต้องรีบปิดบ้านกันแล้ว
เฮ้ยน้อง พี่ว่าเราว่าเราต้องรีบปิดไฟแล้วล่ะ
โอเค
น้องเราว่าเราอยู่ข้างบนดีกว่าข้างล่างไม่ปลอดภัย
ทำไงดีเราช่วยเอาของมาปิดตรงนี้ก่อน
โอเค นี่น้องเรารีบขึ้นข้างบนกันเถอะ
โอเค ทำยังไงดีอะ
พี่ก็ไม่รู้น้องแต่แบบแรกเราเฮ้ยน้องในตู้นี้มันมีปืนมันมีเสบียง
เฮ้ย อันนี้มันตู้เซฟไม่ใช่เหรอ
เออมันก็มีเสบียงอีก
ตู้เซฟก็มีของกินด้วย โอ้ my god
เดี๋ยวนะ ตู้เซฟอะไรมันมีเงินตั้งล้านหนึ่ง
พวกเราต้องเอาของที่สำคัญไปอย่างเช่นอาวุธปืน
ที่มีปืนเหรอเฮ้ยน้องว่าเราอยู่ข้างบนนี้ได้แหละ
กับระเบิด แล้วก็ต้องเตรียมจัดกระเป๋าแล้วก็มีเต็นท์
พ่อพี่ขอ
แล้วก็เสบียง
น้อง ซอมบี้อยู่หน้าบ้านประมาณ60 กว่าตัว
เฮ้ยพี่เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะเราต้องแอบแล้วพี่เรารีบเก็บของเรารีบออกไปจากบ้านกันเถอะ
แต่น้องแต่หน้าบ้านพวกเราอะที่มันจะเป็นนอกบ้านของเราใช่ปะน้องแต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะเอาซอมบี้มันเต็มหมดเล่ย
ไม่สมมติแล้วเราก็แบบย่องไปอ่ะพี พูดเบาๆเพราะว่าตอนนี้นะซอมบี้มันอยู่ข้างนอกเต็มแล้วอะ
เฮ้ยน้องเราว่าเราทำยังไงดีเราว่าเราอยู่ในนี้ก่อนเพราะว่ายังไม่ปลอดภัย
พี่เราต้องย่องออกไปสมมติอะเราก็ย่องออกไป
ไม่ใช่หรอ
แล้วก็เก็บของกันเสร็จแล้วถ้าย่องอยู่ไหนเนี่ย
น้องพี่ เนี่ยถ้าต้องแบบ
ถ้าย่องอยู่ไหน นี่ไงเมื่อกี้เห็นนี่ไงไปเราออกไปกันเถอะ
นี่เบสน้องเบส
ฮะ
เราไม่ออก
อันนี้ซอมบี้ไม่เห็นแล้วจริงด้วยอ่ะ
นี่น้องไอ้ซอมบี้มันมาเลยไอ้ต้นไม้
เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยทุกคนอันนี้ซอมบี้แบบสมมุตินะคะ
มีคนถามก็คือบอกว่านี่ก็คือเราจะ ให้มันเอาที่นอนเออ
พี่รีบเปิดประตูตรงนี้เลย ไป
ไปเลย
ซอมบี้มาแล้วปิดประตูแล้วเฮ้ย ฉันว่านะที่เนี้ยมันคงไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ยพี่หนูเจอรถ
ไปขี่จักรยานหนีกันก่อน
จักรยานไป
เฮ้ยที่ไหนไม่ปลอดภัยบ้างเนี่ย
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย แล้วสมมติอะเธออะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ หนูยิงคนที่กัดตัวพี่ออกไปแล้ว
แล้วเราก็เราต้องอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่ไหนอะเนี่ย
แต่พี่เจเขาเคยเล่นกับอะตอมใช่ปะก็คือ ไอ้ตัวตอมบอกว่า
เธอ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  โอเค
เล่นน้อง
ไปเราไปกันเถอะ
โอ๊ยโอ้โห
พี่ซอมบี้เต็มเลยอะพี่เราไปที่หลบภัยที่ปั๊มกันเถอะ
โอเคน้องแต่ดับแรกพี่ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขับไปคนละคันเดี๋ยวขับไปคนละคันไปเถอะ
พี่เนี่ยโอ้ โอเคเพราะฉะนั้นพี่ปวดไหล่วะเนี่ยน้องก็หนักจริง
<laughs>
พี่แค่น้ำหนัก 20
พี่ ระวังซอมบี้อยู่ข้างหน้าเรารีบไปกัน
จริง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย แล้วระหว่างทางอ่ะอุ๊ยขอโทษค่ะ เฮ้ยเจอมาระหว่างทางนี่นาเรารีบไปเถอะ
เฮ้ยน้องพี่เจอปั๊มแล้ว
เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊ม อุ๊ยขอโทษนะน้องม้าฉันเผลอยิงหัว
มันชื่อว่าจอห์นนี่
ใช่หมาชื่อจอนนี่
อาจารย์จอห์นนี่อาจารย์นี่พี่แล้ว
หนีจอนนี่ ไอพี่ไม่ใช่เรื่องมาเล่นนะไปไปไปรีบไปเถอะ
อาจารย์จอห์นนี่
จอนนี่
อาจารย์
ไป
น้องพี่เข้าแล้ว
แล้วสมมติเขาก็หลงทางอุ้ยขอโทษค่ะตืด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 
น้องเบสน้องเบสอยู่ที่ไหน
หนูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะแต่หนูว่าเห็นเหมือนเป็น ข้างหลังของโรงอันนี้อะไรเลยอะโรงหนังเลยอะ พี่ลองเดินมาข้างหลังดูสิหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไหนอะ
น้องอยู่ที่ไหน
<laughs> ตอนนี้ซอมบี้อะกำลังจะมาหาหนูแล้วนะ
พี่น้องมาที่ปั๊มน้ำมันเร็วๆ
ปั๊มน้ำมันมันไปทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเธอตรงเข้ามาเลยพี่หนูเห็นพี่แล้วเดินตรงเข้ามาแล้วหนูจะตายแล้ว
ไหนอะ
หนูอยู่หลังโรงอาหารเอ้ยไม่ใช่โรงหนังอะข้างหลังโรงหนัง
พี่ไม่เห็นน้องเลย
เดินตรงเข้าไปเดินตรงเข้าไปเลย
ไหนวะ พี่น้องพี่มาแล้วเนี่ย มาเลย
อ้าซอมบี้
พี่กันพี่กันเนี่ย พี่น้องรีบไปเถอะ
ไปกัน อ้าตรงนั้นเต็มเลย
น้องอย่ามัวยิงดิเดี๋ยวกระสุนมันหมด
เมื่อกี้ซอมบี้กำลังจะตะกายมา รีบไปกัน
พี่น้องเข้ามาในนี้
โอ้ โอ้ที่นี่ทำไมมันปลอดภัยอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยพี่มาดูตรงนี้สิ มันเขียนว่าซอมบี้แฮชแท็ก
ออนไททัน
ไม่ใช่ on ไททันในโลกนี้ไม่มีไททันมีแต่ซอมบี้
เออวะ
<laughs> เฮ้ยทำไงดีเราต้องอยู่ที่นี่กัน
นี่น้องเราว่าเราน้องก็ต้องการถุงนอนก่อนถุงง่วงนอน
โอเคอุ้ยหิวมากเลยอะแล้วสมมติเราก็ไม่มีเสบียงแล้วก็ต้องออกไปตามหากันเอง
นี่น้องพี่มีแค่น้ำอ่ะเอามากินก่อน
น้ำไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ
งั้นเราแอบไปเอาเสบียงกันล่ะ
ไหนๆอะที่ร้านอาหารของเราอะก็ปิดกันไปแล้วอะแล้วก็แอบไปขโมยอาหารกันสิ
นี่น้องทำไมน้องม้าน้องอยู่ไหน
มานอกข้างนอก
นี่น้องไม่รู้ว่าเอาม้าเข้ามาด้วยเลยแล้วเผื่อพวกมันเดี๋ยวเผื่อซอมบี้มันจะกัดไง
โอเค เราไปกันเถอะ พี่แม่กับพ่อของพวกเราอะคงจะโดนซอมบี้กัดกันไปหมดแล้วอะ
พี่น้อง พี่น้องว่ามันมี
อ้ายซอมบี้เต็มเลย
นี่นะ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 
แล้วสมมติอะเพิ่มนึงนะคะทุกคน
นี่น้องเป็นไร
แล้วเธอแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยเราแอบไปรักษาน้องที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วสมมติเองก็เห็นว่าตัวเราเขียวขึ้นสมมตินะ
เฮ้ยมันตัวน้องเขียวขึ้นเอ้ยพาน้องพี่ไปโรงพยาบาล เราต้องบอกน้องอยู่ไหนเดี๋ยวบอกน้อง น้องอยู่ไหนอะ
อยู่ในที่ตรวจโครงกระดูก
เออ เดี๋ยวน้องพี่ขอโทษทีพี่เผลอ น้องลุกขึ้นมา
เฮ้ยทุกคนเผลอลุกมาเช็คสองเช็คสองเพื่อ เมื่อไหร่จะเปิดสักทีวะ เฮ้ยเปิดสิ
น้องอะไรนี่
เอารถเข็นมาเอารถเข็นมา เอ้าเธอต้องเอารถเข็นมาเอาเข็นมา
ไม่สะดวก เอ็งลุกสิ เขาจะได้อุ้มเอ็งพาไปที่บังเกอร์
โอเค ยังไม่ได้เธอต้องฉีดยาให้เขาก่อนฉีดยา
ฉีดยาให้แล้ว
ฉีดยาตอนไหนวะ
ให้ตั้งแต่ตอนที่น้องสลบอยู่
อ๋อ
เฮ้ยน้องซอมบี้มาเดี๋ยวพี่รีบหนี เอ็งคิด ไม่ต้องคิดขนาดนั้นก็ได้เอ็งแค่บอกว่าอ้าย
อ้าซอมบี้เสื้อส้มอ้าซอมบี้ขับรถเองได้โอ้ my god
จะบ้าไม่ใช่
ซอมบี้มันขับรถเองได้
พี่น้องว่าน้องอ่ะ ต้องรีบมาพักผ่อนก่อน น้องมานอนที่นอนพี่ก็ได้แต่พี่นอนตรงนี้ น้องโกนเอง
โกนแบบซอมบี้เนี่ย แล้วสมมติเขาก็สะดุ้ง
นี่นะจะไปเหมือนซอมบี้หรือวิ่งมาหรอ
สมมติอะซอมบี้ก็บุกเข้ามาแล้วเราก็ต้องไปอยู่ที่อื่น พี่ซอมบี้ลุกเข้ามาแล้ว
น้องอย่าแต่พี่ทำเอง นี่น้องน้องไปเอาบันไดอะไรก็ได้อะมาใกล้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยหาก่อนพี่ช่วยกันหาเร็ว เอออ้ายซอมบี้ ทำไงดีซอมบี้แล้ว เราออกไปที่อื่นกันเถอะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ หืม
ฉันว่าฉันเสกมาอันใหม่ดีกว่า
โอเค
เร็วเร็ว
อุ้มหนูหน่อย
น้องมาหมอมีอยู่เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
อ้ายซอมบี้อยู่ตรงนั้นแล้ว อุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อย อุ้มหนูหน่อยสิหนูจะตายแล้วเนี่ย ใหม่สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อ EP 2นะ